เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา ซ่อมของกัน คือของผมใกล้พังหลายชิ้นมากเลย ก็เลยจะมาซ่อม มี Superior Arrow 1 อัน แล้วก็ ธนูธรรมดาที่ option นะ แล้วก็เกราะ 4 ชิ้น อ่ะ เรามาดูกันซิว่า อาชีพซ่อมใครที่ 1 ที่ 2 มี 2 คนที่ 1 คือ 2,000 ที่ 2 คือเกือบ 1,800 ละ Puzzle Boy เจ้าประจำผมเลย เมื่อก่อนตอนผมเล่นแรกๆก็ซ่อมกับเขาบ่อยนะ งั้นเราทัก Puzzle Boy ก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ ผมต้องทักเขา เอานะ คือ ต้องพิมพ์เอา ไม่ได้คุยไมค์กับเขานี่ โอเค แต่พวกนี้ยังไม่กล้าซ่อมนะ เดี๋ยวผมขอซ่อมเกาะกับเขาก่อน เขาบอกให้ TP มา TPA ค่อนข้างจะแหลกนะเซิร์ฟแบบนี้ ชิ้นละเท่าไหร่ เมื่อก่อนผมซ่อมกับเขาแพง ซ่อม4ชิ้น 10K เอาก็เอาอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ใส่ไป ส่วนธนูเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยซ่อมอีกทีรอ เขาซ่อมให้คนอื่นอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเขาจะซ่อมให้ผมละ ก็เราก็โอนเงินไปให้เขาเลยระหว่างนี้ 10K 4 ชิ้นแพงจุง ติดบ้างไม่ติดบ้างอะนะ ก็ยังถือว่าโอเค เนี่ยอย่างชิ้นเนี้ยติด3เลย คือผมเอา3ออฟมาซ่อมหมดเลยนะ อันนี้ก็ติด3 แต่อีก2อันนี้ติด 1หายไป2 ติด2หายไป1 ก็ ขอร้องไห้นิดนึง อ่ะ แล้วเรามาดูคนต่อไป MC Top อาชีพซ่อมที่1 เดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนที่ที่1เขามานะ รู้สึกตอนนี้เขาจะไม่ได้ออนอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาธนูไปซ่อมกับที่1กัน อันดับ1ของอาชีพซ่อม โอเค เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าร้านของ Holy Knight ละ รู้สึก ไม่รู้สึกอะ อันดับซ่อมเขาอันดับ1เลย เราจะมาลองซ่อมกันนะ จะมีธนู2อันให้ซ่อมให้เขาซ่อม ก่อนอื่นต้องทักเขาก่อน ซ่อมของหน่อยครั้งละ ชิ้นละเท่าไหร่ โอเค ชิ้นละ500เองเนาะต่างจากเมื่อกี้เลยชิ้นละ1,000 2,500ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อ่ะให้เขาซ่อมธนูอันหนึ่งก่อนแล้วเราก็ โอนเงินให้เขาไป น่อติดด้วย อ่ะเราจะโยนซูพิเลียให้เขาซ่อมนะ เจ๊ บวก13แต่ทำไมเลือดไม่เต็มวะ เอ้ยเอาซูพิเลียธรรมดาไปซ่อมแต่ได้บวก13ไม่ค่อยน่าเชื่อแต่มันเป็นไปแล้ว อ่ะเราก็โอนให้เขาไปหน่อยตอบแทน เอาละครับก็ร้านเนี้ยจะอยู่ในเมืองเห็ดนะอ่ะประตูไม่ออกไม่ได้ ร้านอยู่ในเมืองเห็ดค่าซ่อมชิ้นละ500โอกาสได้ของ โอกาสได้ออฟก็ 70% นะแต่อันนี้ได้มายังไงไม่รู้ แม่งโหด แม่งแหลกด้วย โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าซีเรียสกันนะครับบ๊ายบาย